เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย สารธรรมนำชีวิตจากวัดใหม่สัมมาชัญญาวาส เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร วันนี้จะได้ กล่าวว่าด้วยเรื่องบุญ คำว่าบุญในทางพระพุทธศาสนานั้นแปลว่า คุณเครื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จ เรา การให้ทานของเราสำเร็จเป็นบุญ การรักษาศีลของเราสำเร็จเป็นบุญ การภาวนาคือการทำอะไรให้มันเจริญเจริญ เช่นทำงานให้เจริญ ทำหน้าที่รับราชการให้เจริญถือว่า เป็นบุญ ฉะนั้นวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทำความเข้าใจว่า คำว่าบุญนั้นก็คือทำอะไรประสบความสำเร็จนั่นแหละเป็นบุญ ขอสาธกยกนิทานเรื่องหนึ่ง มาเล่าสู่ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีสัตว์ชนิดหนึ่ง เฝ้ามองพระพุทธองค์ด้วยความศรัทธายิ่ง สัตว์มีกระดองชนิดนี้เรียกว่าเต่า อาศัยอยู่ในสระน้ำใกล้บริเวณที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม และปรารถนาอย่างยิ่งที่จะบวช แต่ด้วยความที่ร่างกายเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน จึงไม่อาจบวชเป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าได้ เจ้าเต่าตัวนี้จึงได้เฝ้าอธิษฐานด้วยแรงศรัทธาว่า ถึงแม้ว่าตัวข้าพเจ้าจะเกิดกลายเป็นเต่าในชาตินี้ แต่ก็จะขอยึดมั่นในพระรัตนตรัย ชั่วลูกชั่วหลาน ภายหลังเมื่อเต่าตัวนี้ตายลงด้วยแรงอธิษฐานและความศรัทธาที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้เกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ มีรัศมีกายเจิดจรัสสวยงามผ่องอำไพ ยิ่งกว่าเทวดาทั้งหลาย เราเทพเทวดาทั้งหลายเมื่อเห็นดังนั้น ก็ได้บังเกิดจิตริษยาอยู่ภายใน เนื่องจากว่าพวกตนนั้น ต่างก็มีความศรัทธา ความเลื่อมใสได้ทำบุญให้ทานรักษาศีล สร้างกุศลมาเป็นจำนวนมาก แต่อานิสงส์ที่ได้กลับเทียบไม่ได้เลยกับเทพผู้มาใหม่ จึงพากันดูแคลนและก็ขนานนามเทพองค์นั้นว่าเทพเจ้าเต่า พร้อมทั้งออกปากถามว่า ข้าพเจ้าขอทำอะไรหน่อยหนึ่งได้ไหม แต่เดิมนั้นท่านเคยทำบุญยิ่งใหญ่อันใดมา ถึงได้เกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ มีรัศมีกายสว่างไสวเรืองรอง ถึงขนาดนี้ เทพเต่าได้ยินดังนั้นแล้วก็ไม่ได้โกรธหรือว่าตอบโต้แต่อย่างใด เพียงแต่ตอบสั้นๆให้ได้ยินกันทั่วว่า ข้าพเจ้าไม่เคยทำบุญยิ่งใหญ่อันใดเลย เพียงแต่เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้ามีความศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ขอเพียงพระองค์ตรัส เอ่ยต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตหรือเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพเจ้าก็ยินดีทำตามโดยไม่คิดสงสัยลังเลเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่เหล่าเทวดาทั้งหลายได้ฟังแล้ว ต่างก็นึกโกรธโทษตนเอง เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่นั้นไม่เคยเข้าใจถึงการทำบุญที่แท้จริง เข้าใจผิดคิดว่ายิ่งทำบุญมาก ยิ่งให้มากก็ยิ่งได้บุญมาก เสียสละมากก็ยิ่งได้บุญมาก ไม่เคยรู้จักกับความว่าความศรัทธาที่แท้จริงนั้นมันเป็นอย่างไร ด้วยอันที่จริงแล้วไม่ว่าการทำบุญหรือว่าการทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่ จะต้องทำด้วยใจอันบริสุทธิ์งดงามไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ อีกทั้งยังประกอบไปด้วยความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง จึงจะมีอานิสงส์มาก ตรงกันข้ามหากยิ่งทำบุญมาก แต่ภายในใจหวังถึงหน้าถึงตา หวังให้คนยกย่องตนเอง หวังให้คนสรรเสริญตนเอง หวังได้หน้า อานิสงส์ผลบุญนั้นก็จะลดน้อยถอยเบาบางไป ต่อมาเทพ เต่าองค์นั้นก็ได้กลายเป็นเทพผู้ปกครองสวรรค์ในภายหลังได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์เปี่ยมไปด้วยศรัทธา ต่อพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ความ เป็นผู้มีบุญนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มีฐานะดีหน้าตาดี แต่ความเป็นผู้มีบุญนั้นอยู่ที่จิตใจ สังเกตได้ว่าคนมีบุญนั้น มักจะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้าน บางคนเกิดมายากจนพอทำความดีสร้างความดีไว้ จนถึงปัจจุบันในอนาคตก็กลายเป็นเศรษฐีได้เช่นเดียวกัน เวลาเราเห็นคนทำความดีด้วยการให้ทานด้วยการทำบุญด้วยการรักษาศีลอะไรก็ตาม ถ้าเราเพ่งจิตของเราร่วมอนุโมทนาบุญ ก็จะทำให้ความเป็นผู้โชคดีความเป็นผู้มีวาสนาดี ความเป็นผู้มีบารมีดีนั้นก็จะเกิดขึ้นต่อเรา ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เวลาที่ เราเห็นคนอื่นทำความดี ตามสื่อสารมวลชนต่างๆเวลาเราเปิด ดูข่าวก็ดีดูใน YouTube ก็ดีดูใน Facebook ก็ดี หรือดูข่าวต่างๆที่เห็นคนทำความดีนั้น ก็ขอให้เรานั้นได้อนุโมทนาบุญ แม้ว่าคนที่ ทำบุญนั้นอาจจะเป็นศัตรูต่อเราก็ตามก็ขอให้อนุโมทนาบุญกับเขา อย่าไปว่าเขา อย่าไป คิดไม่ดีเพราะจะทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง เมื่อจิตใจของเราเศร้าหมองแล้ว เราก็จะทำอะไรไม่ได้ดังใจ สมมติว่าเราลงทุน10,000เงินหมื่นนั้น มัน ก็ไม่ได้กำไรอะไรเลยลงทุนแสนก็หายแสนลงทุนล้านก็หายล้าน แต่ถ้าเราอนุโมทนาบุญกับเขาเนี่ยอานิสงส์มันเกิดขึ้น เช่นเราจะลงทุนอะไรไปเช่นลงทุนเป็นหมื่นแล้วอาจจะได้มาสัก 15,000 หรือ 12,000 ลงทุนเป็นแสนอาจจะได้มาสัก 150,000 อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะอานิสงส์ของการอนุโมทนาบุญซึ่งเรียกว่าปัตตานุโมทนาบุญบุญสำเร็จอันเกิดจากการอนุโมทนา ใน ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เราท่านทั้งหลายจะต้องทำใจอยู่กับบ้าน จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวตลอด 24 ชั่วโมงก็ว่าได้ ปกติเราไม่เคยอยู่กับครอบครัวตลอด 24 ชั่วโมงอยู่กับพ่ออยู่กับพี่อยู่กับน้องอยู่กับคนใช้หรืออยู่กับพี่น้อง แต่เมื่อมีเหตุการณ์โรคไวรัสเรียกว่า ไวรัสโควิด -19 เนี่ยเกิดขึ้นมันก็ทำให้เรานั้นได้อยู่ด้วยกัน บางครั้งเราก็ต้องขอบคุณนะโรคโควิดนะที่ทำให้ ครอบครัวได้อยู่ด้วยกัน คือส่วนดีเขาก็มีนะส่วนไม่ดีมันมากกว่า ความ ดีนั่นแหละแต่ว่าบางครั้งในเรื่องที่มันเลวร้ายมันก็มีความดีอยู่บ้างนะเพราะฉะนั้นขอให้เรามองโลกในแง่ดีให้เรามีสติในการอยู่กับโรค อยู่กับโรคมีสติคือยังไง เรารู้ว่าโรคภัยนั้นมันเกิดขึ้นด้วยการอยู่รวมกันมากๆติดต่อทางลมหายใจติดต่อทางการสัมผัสมือติดต่อ ทางอะไรก็ตามเราก็ศึกษาทำความเข้าใจ เมื่อเราศึกษาทำความเข้าใจได้ดีแล้วเราก็มีสติในการดูแลสุขภาพ เช่นการขยันล้างมือการไปไหนต้องใส่แมสไปไหนต้องดูแลการอยู่การกินเป็นต้น เท่านี้ความสำเร็จมันเกิดนะเราห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นถือว่าเป็นบุญ บุญสำเร็จ โรค ภัยไข้เจ็บเชื้อไวรัสต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นตัวบาปอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเศร้าหมองบาปแปลว่าความเศร้าหมองเป็นทางแห่งความเสื่อมฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะอยู่บ้านขอให้มีแต่ความสุขกายความสุขใจแม้เราจะไม่สนุกสนานร่าเริงอะไรต่างๆก็ตามทีเถอะขอให้พยายามรักษากายให้ แข็งแรงรักษาจิตใจให้เข้มแข็งแล้วเราท่านทั้งหลายก็จะ รอดพ้นจากโรคภัยที่ กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันไปได้ด้วยความสุขด้วยความสวัสดี ในท้ายที่สุดนี้ขอความเป็นผู้โชคดีจากโรคภัยไข้เจ็บขอความเป็นผู้ มีวาสนาดี จงบังเกิดมีต่อ ทุกท่านทั้งหลายโดยทั่วถึงการเทินเจริญพร